โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนด้วยนะครับยินดี ระหว่างนี้ก็ต้องอยู่ในหน้ากากไปก่อนนะ โอ้โห มา มาเริ่มกันเลยจ้า หลังจากที่ผมได้ไปสอบถาม ไปห้อง โอ้โห มันอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปนู่น ไปห้องนู้น มันอยู่นี่อ่ะ ว่าแล้ว โอ้ เอาก็โอ้ยังอยู่ นี้เร็ว โอเค โอ้ ครับ พูดไม่ออกเลยครับ จุดนี้ระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่แบบว่าเกมผีเยอะมากครับ ช่วงนี้คนไทย เล่นเกมผีเยอะกันมาก ไม่ว่าจะเป็นใครๆก็ตาม แน่นอนว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ตำนานมากๆ จน เป็นภาคล่าสุดนะครับ เพิ่งออกเมื่อวาน ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ต้องบอกละเอียดกับเกมนี้ครับ เดี๋ยวเสียชื่อเสียงหมดนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ ไม่ต้องอธิบายเลยมากครับ เล่นมาตั้งสี่ภาค บอกเลยนะว่าภาคนี้เป็นภาคที่โหดดุดันที่สุด แล้วก็เป็นภาคที่ไม่อยากจะรอคอยเลย ตั้งแต่ภาคแรกที่ผมเล่นเนี่ย เอ่อ ตอนนั้นยังแคสในโทรศัพท์นะครับ นี่เล่นมายันภาคสี่แล้วนะครับ ใช้เวลามา เราอยู่ร่วมกันมาตลอดเลยนะครับ เกมแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังดูผมอยู่นะครับ ก็ปรับเป็นแบบ เอช ดี นะครับ แล้วก็ดูเต็มจอซะนะครับ เพื่อที่ทำให้คุณมีความสุข กับ <laughs> ออกเกมทันไหมเนี่ย <laughs> โอเค เรามาดูกันว่าภาคสี่เนี่ย เป็นยังไงนะครับ โห รู้สึกคิดถึงมาก คิดถึงหรือเสียใจไหมเนี่ย ในเรื่องอาจจะไม่เหมือน เหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะฮะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับดู trailer มา ตอนนี้ผมดู trailer นี่ผมรีบกด stop เลยฮะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ <laughs> ไม่กล้าดู ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเด็กนะฮะ อืม เขายังมีเวลาอยู่หรือไม่ เออ เขาโดนติดอยู่ ในอีกห้องหนึ่ง เขาไม่กลัว ฉันจะอยู่กับคุณ ตึ๊ดๆๆ เอ้า นี่เราเหรอ เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ เฮ้ย นี่มันตุ๊กตาหมี These are my friends นี่คือพวกของฉัน นี่ล่ะ เอาไปไม่ได้ ประตูเหรอ อุ๊ย What ใครเคาะประตู เอา เอา เอาร้องไห้เฉย เอา Tomorrow is another day นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันเหมือนวันคำสาปอะไรอย่างงี้ปะ วันมรณะ วันที่แบบไม่ดี เออ เอาละครับ เข้าสู่เกมแล้วนะครับ ไนท์หนึ่ง Click here to run อะไรเนี่ย Click here to run to the door นะครับ เป็นการคลิกเข้าไปแล้วก็ เอ่อ เดินไปหาเหรอ ไฟล์ อุ๊ย Control เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อาจจะมีการสอนบ้างนะครับ เท่าที่ดูมา Control คือเปิดไฟนะครับ ส่วนกด X คือทำให้พวกนี้หายไปแล้วตรงสอนนะครับ Control เป็นเปิดไฟ โอ้โห มีหันหลังด้วย ชิบหายแล้ว มีกี่ทาง สามทางเหรอ รู้สึกว่าภาคนี้อาจจะไม่มีกล้องนะครับ เพราะเราเป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับ แล้วมันเล่นยังไงบ้างวะเนี่ย กดคลิกซ้ายเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมภาพมืดวะ โอ้โห นี่คานเหรอ โอ้โห ซูม โอ้โห โอ้ย มี อืม ไม่เหมือนเดิมนะครับ ลูกเล่น อ๋อ โอเค มีปิดประตูด้วยนะครับ ใช้ได้ โอ้ เราต้องดูแบบนี้ตลอดเลยเหรอ โอ้ ใช้ได้ครับ ไม่มีพลังงาน ถือว่าดี ดีอยู่ จะแบบว่า ผมรู้สึก โอ้โห เนี่ย มันรู้สึกไม่ดีตรงเนี้ย มันต้องกด มันต้องกด โอ้ คือเวลาเรากดคลิกเข้าไปครับ แบบว่าเราเดินไปใช่ป่ะ มันเป็นฉากคัตซีนนะฮะเนี่ย แล้วมันต้องแบบแง้มมองเงี้ย โอ้โห แล้วมันต้องแง้มมองเงี้ย โอ้ แล้ว แล้วก็ต้องเดินกลับ แล้วก็หันมองหลัง โอ้โห แล้วข้างหลังเตียงนี่เป็นอะไรที่ผมบิดบิ้วมากที่สุดแล้วนะครับ การลุกเล่นอาจจะมีประมาณนี้ จ๊ะเอ๋ ไม่มีใครนะฮะ โอ้ย ชิวๆตีหนึ่งแล้วครับ สบายครับ สบาย ชิลมากตอนนี้ ชิลหรือเสียวหลังวะเนี่ย จ๊ะเอ๋ ตุ๊กตาอยู่คนเดียวทำอะไรแล้ววะเนี่ย มันน่าจะทำนะครับ ไม่ทำมาดีแล้ว เป็นเด็กดีนะฮะ มีรูปภาพสามรูป รูปฟักทอง รูปคน สองคนยืน มีพัดลมตัวเล็กๆ แล้วก็เครื่องเล่น รู้สึกเราจะเป็นเด็กจริงๆด้วยนะครับ ถ้าที่ดูมานะครับ อ่า เรามาคานดูมั่ง ฮัลโหล ไม่มีนะจ๊ะ ไม่ได้แอมหรอก พวกเนี้ย เราต้องพูด เกมแบบนี้ต้องพูดให้มากๆครับ พูดเบาๆนี่โคตรกลัวบอกเลย ฮัลโหล ไม่มีค่ะ ไม่มี เฮ้ย เราส่องขวามั่งดิ จ๊ะเอ๋ อืม ฮึบ โอ้ เสียวหลังมากทุกครั้งเลยเวลาหันหลังทุกครั้งเนี่ย มัน มันหันเร็วอะฮะ อย่างเงี้ย อืม โคตรเสียว รู้สึกว่าไฟน่าจะช่วยมันได้ ช่วยในการส่องว่ามันมืดไหม มาตรงกลางมั้งดิ โคตรเสียวเลย ตีสองแล้วคุณผู้ชมฮะ ยังไงดีครับจุดนี้ ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเป็นคืนที่หนึ่งอาจจะอ่อนให้เราก็เป็นได้ แต่เราก็ไม่แน่ เราก็ไม่ ไม่เคยกลัว มีโคมไฟนะครับ ไฟบ้านหลังนี้มันไม่เปิดไฟมั้งเลยเหรอ ไฟดับเหรอฮะ หรือยังไง เราไม่ต้องน่าจะถามเนาะ เกมผีมันต้องมืดอยู่แล้วนี่ว่า เออ แต่ไม่เป็นไรครับ เราใจเย็นๆสงบสงบตีสามแล้วไม่ต้องห่วงฮะ มันไม่น่าจะ โอ้โตโอ เฮ้ย ปิดประตูเลยนะ เฮ้ย มันน่าจะไปห้องกลางว่ะ ห้องกลางมันจะมีที่ไหนอะ ห้องกลางน่าจะมาได้ว่ะ เดี๋ยว กลับแป๊บ กลับแป๊บ หันหลังดิ โอ้โต โอ้ย ไม่ดีแล้ว จุดนี้ ไม่ดีแล้ว เฮ้ย ไม่มี ไม่มีว่ะ ไม่มี ขวา ขวา ขวาเนี่ย กลัวที่สุดแล้วเนี่ย อุ๊ย โอ้ นี่แค่คืนแรกนะเนี่ย ไม่ก็กูขนลุก เฮ้ย ช้าไหมเนี่ย เปิด เปิดไฟ เอ้า กดไม่ติด โอเค เซ็งว่ะ สวัสดีครับ เที่ยงคืนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องยืนนิ่งๆก็ได้ แต่แบบ เราก็แวงไง เออ แบบ นะ เฮ้ย โอ้ย ตกใจหมด ทำไมก้มนานจัง คือเราเราเดินทุกครั้งเนี่ย เหมือนเราคานมองพื้นครับ มันไม่มองด้านหน้า มันเสียวอ่ะ เออ แบบ เราเงยหน้ามาอีกรอบนึงอ่ะ มันแบบ มันตื่นเต้นอ่ะ มันไม่รู้จะโผล่มาตอนไหนอ่ะ พี่หมีใจเย็นๆนะ เมื่อกี้ตัวอะไรไม่ใช่หมีแล้วครับ ตัวประหลาดแล้ว สวัสดีครับ ไม่ ไม่มี ไม่มีหรอกครับ เมื่อกี้นี้นะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผม <laughs> จะตีหนึ่งแล้ว มันช้าจังวะเวลาเนี้ย ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่เปลืองไฟครับ ไฟมีเรื่อยๆครับ ถือว่าดีมาก ผมว่าเมื่อกี้นี้ตีเท่าไหร่นะ ตีสามป่ะ เล่นเราแล้ว เจอมันเมื่อไหร่นี่ต้องรีบปิด จะ จะเอ๊ะ ไม่ต้องไปไหนครับ อยู่ในบ้านหลังเนี้ย โคตรระแวงอ่ะ เฮ้ย ห้องกลางยังไม่ได้เช็คเลย ชิบหายละ โอ้ย เฮ้ย ตกใจหมด นึกว่าเห็นอะไร เอ้ย เมาส์เร็วๆดิ มือสั่นหมดแล้ว ไม่อยาก ไม่กล้าเล่นเลยจุดนี้ ห่างจอได้ไหมเนี่ย โอ้ มันทำหนักมากครับเกมนี้ หนักหน่วงจิตใจมาก มันทำแบบเป็นมูฟวี่อะฮะ โอ้โห มันไม่เป็นแบบกล้อง เออ แบบไม่เป็นแบบกล้องแล้วอ่ะ มันเป็นแบบ เป็นแบบหนังเลยนะ แอคชั่นมาเลยนะ ตีสามแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก ช่วงเนี้ย โปรโมชั่นราคาถูก ไม่ต้อง ไม่ต้องมา เช็คทุกวินาทีครับ นั่นน่า จ๊ะเอ๋ เฮ้ย ลืมเปิดไฟชิบหาย โอ้ นึกว่าจะมี โอ้แต่นั่นไงมันมาแล้ว มันเริ่มเล่นแล้ว เวเนย ไปยังวะ โคตรกลัวขวาแล้วไม่ เฮ้ย ผมได้ เหมือนผมได้ยินเสียงประตูเปิดงี้ด โอ้ ปวดจิตใจมาก คุณผู้ชมครับ อีกสองชั่วโมงฮะ โอ้ ไม่มีเว้ย ไม่มีเว้ย เอาเว้ย โอ้ย ผมเสียวเหมือนโผล่มาเมื่อกี้นะ แบบ โอ้โห สุดยอดอะ อย่านะ ไม่เอานะ ไม่เอา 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 พี่ไม่เล่น เฮ้ย โอ้โห ว่าแล้ว เฮ้ย ลืมปิดไฟ ปิดประตู ว้าว ว่าแล้ว คืนที่หนึ่งกูไม่ผ่านแล้วคืนต่อไปกูจะผ่านไหมเนี่ยไอ้เลย